สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ นี่ครับ เก็บยอดมะขามอ่อน เดี๋ยวเราจะไปใส่ต้มไก่ครับ ต้มไก่บ้าน ใส่ใบมะขามอ่อน งามมากเลย นี่ ดูดิยอดงามมากท่านผู้ชม นี่ข้างบนนี่งามจริง นี่ เราจะไปใส่ต้มไก่บ้านครับไป นี่ครับต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อนของเราที่เก็บมา น่าชิมมากเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อนนะครับท่านผู้ชม นี่ใบมะขามอ่อน ที่เราเก็บมา หอมหอมห่วยๆพี่น้องเลย เป็นตาแซ่บบ่ นี่ครับ นี่ไก่บ้านครับพี่น้องไก่บ้าน ปูน คักขนาดเลยพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อพี่น้อง ปูนะ ไก่บ้านครับไก่ขาดำเห็นบ่ ขาดำดำ เดี๋ยวชิมก่อน โอ้ คักขนาดพี่น้องคักขนาด ขอน้ำปลาจะน้อยนะ พอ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  มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาแซ่บน้ำกันพี่น้อง มากินต้มไก่น้ำกันเด้อ ต้มไก่บ้านพี่น้องเอ้ยอร่อยอร่อยแซ่บแซ่บครับ ชิมไหม นี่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  พอก่อนพี่น้องน้ำหอน สุดยอดพี่น้องสมใบมะขาม แซ่บก็สมใบบักนาวอีก มาเด้อพี่น้อง มากินต้มไก่นำกัน นี่ เห็นบ่ ขาโต้ย <coughs> อุ้ยสุดยอดพี่น้อง <coughs> โอ้ ได้กินแล้วไอเลยพี่น้องจามเลย สุดยอดเลยแซ่บๆพี่น้องเด้อมาเด้อครับมาเด้อพี่น้อง เป็นตาแซ่บคักๆพี่น้องเอ้ย ขอซิมมาก่อนครับ ซิมมาก่อนนะ โอ้พอดีแล้วพอดีแล้ว ที่เด็ดพี่น้องที่เด็ดนี่ที่เด็ด ต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อนแล้วก็ใส่นี่พี่น้อง ปลาแดกบอง ปลาแดกบองบ้านเฮานะครับพี่น้องนี่ ซื้อมาถุงละสิบบาทใส่ต้มไก่ นัวเหลือนัวเรื่องแซ่บคักขนาดพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อไปกินข้าวแลงนำกันครับตอนนี้ ได้เวลากินข้าวแลงแล้วครับหกโมงครึ่งครับผม สุดยอดเลยเมนูมื้อนี้ครับ กินแล้วคิดฮอดบ้านพี่น้อง แซ่บๆครับ ไก่เปื่อยๆครับ มาเด้อครับมาเด้อ สุดยอดเลยครับมื้อนี้ได้เมนูเด็ดมาจากบ้านเฮา ต้มไก่ บ้านใส่ใบมะขามอ่อนใส่ปลาแดกบองครับ สุดยอดไปเลย ปิดท้ายด้วย นี่ครับต้นหอมผักชีครับ ต้นหอมผักชีกับใบ ขึ้นช่าย ใบตั้งโอ นี่ ยอดครับพี่น้อง หอมหอมแซ่บแซ่บนัวนัว ใส่ผักชีคนลงไป แม่บัดนะ มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวนำกันครับ แซ่บคักขนาด กินอยู่นี่หอมฮอดอเมริกาพี่น้อง ซิมก่อน สุดยอดพี่น้องเลย กินอยู่นี่อร่อยถึงสวีเดนพี่น้อง อร่อยถึงฟินแลนด์ พอแล้วครับจะกินข้าวแล้ว เจอกันคลิปหน้าครับที่นี่สวัสดีครับผม ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจกันครับผม จากช่างเล็กครับ